สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูสุนารีจิตสุทธิผลครูผู้สอนนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งวันนี้เราจะเรียนบทที่เก้านะคะบทที่เก้าชื่อบทว่าเกือบไปนะคะ ได้เรียนไปแล้ว สามสี่ คลิปนะคะวันนี้จะเรียนเป็น คลิปจบนะคะก็จะจบบทที่เก้าสักทีหนึ่งนะคะ เราได้เรียนไปแล้วนะคะ รู้จักคำนำเรื่องใครที่ยังไม่ได้อ่านไปดูในคลิปย้อนหลังเอาเองนะคะดูได้ที่ YouTube ครูทราย ณ บางไทรนะคะ ไปดูย้อนเอาเองเพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะว่าติดค้างตรงไหนไปดูย้อนนะคะหรือดูย้อนในกลุ่มไลน์เราก็น่าจะยังมีอยู่นะคะเพราะว่าเพิ่งสอนไปได้ สองสาม วันเอาละมาดูตรงส่วนนี้ ครั้งที่แล้วนะคะจะได้อ่านไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะคือคลิปที่หนึ่ง อ่านทบทวนให้นิดนึงแต่ไม่สะกดอะไรแล้วนะคะเพราะสอนไปแล้ว เกือบไป บอกว่า หลังฝนตกนะคะอ่าสักครู่หลัง ฝนตกหนักพ่อพาพรายมะปินพายมะค่าและช้างพายของเพื่อนบ้านอีกสองเชือก ไปช่วยรากต้นไม้ที่ล้ม ขวางถนน ความตอนที่แล้วมีเท่านี้นะคะที่เรียนไปนิดเดียวเพราะว่าคุณครูบอกแล้วว่ามันมีคำยากเยอะนะคะ แต่ที่กำลังจะเรียนต่อไปนี้เป็นคำเป็นคำที่เราใช้กันมาตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่แปดตอนนี้เดินทางมาถึงบทที่เก้าแล้วจะมีคำยากอยู่แค่ สองสาม คำเดี๋ยวจะไปเน้นตรงส่วนนั้นให้นะคะคุณครูขออ่านเลยนะคะ ภูผาขอไปกับพ่อ พาใบโบกใบบัวไปด้วย จะเห็นว่าประโยคนี้ไม่มีคำใหม่เลยนะคะเป็นคำที่เรียนมาแล้วทั้งหมดอ่ะไปดูประโยคต่อไปค่ะพ่อกับภูผา ขยายใหญ่นิดนึงนะคะ จะได้ชัดเจนขึ้น ขี่คอพรายมะปิน มีลูกช้างเดินตามหลังทั้งหมด พากันเดินทางลัด ผ่านป่าเพื่อให้ถึงเร็วขึ้น การอ่านสิ่งที่สำคัญคือการเว้นวรรคนะคะ ภูผารู้ว่าเพื่อนเพื่อนเนี่ยคำนี้นะคะ ตัวพยัญชนะหรือคำอะไรถ้ามีไม้ยมกเนี่ยแปลว่าอ่านซ้ำนะคะ คุณครูอ่านให้ฟังอีกเที่ยวนะคะ ภูผารู้ว่าเพื่อนเพื่อน ไม้ยมกเนี่ยไม่ใช่อ่านง่ายนะคะ มันมีคำเฉพาะที่ใช้บางครั้งมันก็ถ้าเป็นคำคู่มันก็จะซ้ำตัวหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเรียนไปแล้วจะรู้เองนะคะ แต่สำหรับตอนนี้อ่านว่าเพื่อนๆนะคะ ฝากนักเรียน ทำความเข้าใจแล้วก็จำด้วย ภูผารู้ว่าเพื่อนเพื่อน นักเรียนจะสังเกตว่าครูจิ้มคำว่าเพื่อนเพื่อนเนี่ยจิ้มที่คำว่าเพื่อนก่อน แล้วไปจิ้มที่ไมยมกอีกครั้ง แปลว่าภูผารู้ว่าเพื่อนเพื่อน แปลว่าไมยมกก็ออกเสียงเหมือนคำว่าเพื่อนลดการเขียนนะคะ เดินตามมา เพราะมีเสียงกระดึง และกระพวนดัง ไม่ว่ากระดึงหรือกระพวนเนี่ย เรียนจะสังเกตว่าเราเรียนกันมาตั้งแต่บทที่สองแล้วนะคะ เวลาออกเสียง ถ้าใครออกเสียงคำควบกล้ำได้ออกมาเลยนะคะ ตอนนี้ครูพบว่ามีนักเรียนออกเสียงรอเรือคำควบกล้ำรอลิงรอเรือแล้วก็วอแหวนได้มากขึ้นนะคะ ต้องชื่นชมผู้ปกครองที่พยายามช่วยลูกนะคะ อ้าว ตลอดเวลาเนี่ยคำว่าตลอดเนี่ยก็เป็นควบแท้นะคะ เพราะต่อเต่ากับรอเรือควบกันนะ ใช้สระอด้วยกันนะตอรอนะตลอดสะกดไม่เอาตอนนี้เดี๋ยวสับสนนะ เอาล่ะ ผ่านนะคะ สรุปเวลานักเรียนอ่าน นักเรียนอ่านมาตามคุณครูได้เลย ถ้าตัวไหนอ่านไม่ออกนักเรียนหยุดสะกดได้เลยนะคะ แล้วจู่ๆเนี่ยมีคำนี้เข้ามาใช่ไหมคะ อ่านเหมือนเมื่อกี้เลย คือมันอ่านยังไงคะ เขาให้ไมยมกมาเนี่ย อ่า แสดงว่าบทเรียนนี้เขาเน้นไมยมกนะคะ แล้วจู่ๆเสียงโป๊กเป๊ก เสียงกรุงกริ๋ง เงียบไป ภูผาหันไปดู อะไรนั่น ทำไมคุณครูทำเสียงแบบนั้น เพราะมีเครื่องหมายอัศเจรี อัศเจรีแปลว่าตกใจนะคะ จะเอาแบบตกใจสุดๆ อะไรนั่น อ่า นี่ เครื่องหมายตกใจ ภาษาไทยเรียกเพราะมากเลยว่าอัศเจรี นักเรียนบอกพูดไม่ถูกครับคุณครู อ่ะไม่เป็นไรเรียกเครื่องหมายตกใจเป็นอันว่าเข้าใจนะคะ อะไรนั่น งูสีดำตัวใหญ่ แผ่แม่เบี้ย ขวางทางลูกช้าง ถ้าเราอ่านแบบนี้จะงงมาก ต้องอ่านให้จบอย่างนี้ว่า ขวางทางลูกช้างทั้งสอง ยืนตัวแข็ง เวลาที่นักเรียนอ่านบอกว่าคุณครูครับ ผมอ่านได้ไม่หมด ผมอ่านได้ทีละหน่อยได้ไหม ไม่เป็นไร ฝึกไปก่อน เดี๋ยวไปเจอครูแล้ว เดี๋ยวอ่านพร้อมกันบ่อยๆ เดี๋ยวจะจำได้เองว่าเว้นวรรคยังไงนะคะ ไม่โบกหู ไม่แขว่งหาง แปลว่าช้างมันตกใจนะคะ มันไม่โบกหูแล้วก็ไม่แบ-ไม่แขว่งหางด้วย ต่างฝ่ายต่างจ้องกันอยู่สักครู่ แล้วงูก็เลื้อยเข้าป่าไป เออ ดีจังเลยนะ อ้าว มาดูไม่กัดช้าง ต่อนะ ใบโบก ใบบัว ตกใจกลัว ส่งเสียงร้อง วิ่งชูงวง เข้ามาเกาะหาง พรายมะปิ่น ทันที อ่า ต่างตกใจแล้วก็วิ่งเข้าหากันนะคะ โอ เอ๊ะ ใครโอนะ น่าสงสาร ใบโบก ใบบัว เกือบถูกงูกัด นี่เป็นความรู้สึกของคนเล่า เดี๋ยวไปดูว่าใครเป็นคนเล่านะคะ งูตัวใหญ่น่ากลัวจริงๆ อ่า มาอีกแล้วนะคะ เขาจัดมาอีกแล้ว จัดมาคืออะไร นี่ไงคะนักเรียน ไม้ยมกใช่ไหมคะ จริงๆ งูตัวใหญ่น่ากลัวจริงๆ แปลว่าบทเรียนนี้จะสอนให้เรียนรู้จักคำที่ใช้ซ้ำ คือใช้สัญลักษณ์ไม้ยมกนะคะ เกือบไป เกือบไป แต่คำว่าเกือบไป เกือบไปไม่ได้ใส่ไม้ยมก เขาพิมพ์ภาษาไทยมาให้ มีเหตุผลนะคะ แล้วเดี๋ยวถึงเจอกันจะอธิบายให้ฟังทำไมบางคำมันใช้บางคำไม่ใช้ ต้องเขียนคำให้ดูบนกระดานแล้วจึงจะเข้าใจนะคะ ถ้าเขียนตรงนี้จะสับสนค่อยๆค่อยๆเรียนไปทีละขั้นตอนนะคะ เพราะเพิ่งอยู่ปหนึ่ง นักเรียนถามคุณครูว่า เอ๊ะ วันนี้คุณครูจะสะกดให้พวกหนูไหม ไม่สะกดนะคะ เพราะว่าคำพวกนี้คุณครูสะกดไปให้หมดแล้วในรู้จักคำนำเรื่องด้านหน้านะคะ และคลิปใหญ่อัพคลิปยากนะคะ แล้วว่าเวลานักเรียนเห็นเวลาเยอะๆก็จะท้อแท้ หากนักเรียนพบว่าคำไหนยากแล้วอ่านไม่ได้ ย้อนไปดูคลิปรู้จักคำนำเรื่องนะคะ สะกดให้อย่างละเอียดเลย เมื่อสองคลิปที่แล้วนะคะ แล้วก็จะอ่านได้ แต่ถ้ามีผู้ปกครองสอนอยู่ใกล้ๆคุณครูเชื่อว่าผู้ปกครองก็สามารถสอนได้เช่นเดียวกัน เอ่อ คลิปนี้จะดูยาวและเยอะ อ่ะ คุณครูก็เลยจะแบ่งให้ดังนี้นะคะ อ่า ช่วงนี้ขอเป็นคลิปที่สอง นักเรียนจะอ่านมาวันไหนแล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ วันที่นักเรียนพร้อมแล้วนะคะ วันที่นักเรียนพร้อมแล้วนะคะ คลิปที่สอง แต่ขอภายในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ธันวาคมนะคะ อันนี้คลิปที่สาม เพราะว่าหลังจากคลิปนี้คุณครูจะไม่สั่งงานอะไรแล้วนะคะ อ้าว เท่ากับ อ่า นักเรียนที่ เรียนมาเป็นปัจจุบันเนี่ย ก็จะเหลือค้างแค่สองคลิปวันนี้ และเชื่อว่าคนที่ค้างงานแค่สองคลิปวันนี้ เขาก็จะทำเสร็จวันนี้นะคะ เพราะว่าเขาเรียนเป็นปัจจุบันมาตลอด ก็ไม่ถือเป็นภาระที่เยอะอะไรนะคะ เวลาเรียนทั้งหมดไปเจอกันที่โรงเรียนเราจะเรียนกันหกคาบนะคะ หกชั่วโมงเลย เพราะฉะนั้นที่คุณครูฝึกฝนให้ผ่านคลิปเนี่ยถือว่าน้อยนิดมากสำหรับการเรียน เพียงแต่ว่าไปเจอกันที่โรงเรียนจะเป็นกิจกรรมนะคะ เช่นทำแบบฝึกหัด หรือ เอ่อ ทำกิจกรรมวาดรูปปั้นดินน้ำมันอะไรพวกนั้นมันก็จะ เป็นแต่ละรายวิชาไป แต่ว่าก็จะต้องลดการสัมผัส เพราะนั้นจะเป็นกิจกรรมกลุ่มไม่ได้ในช่วงนี้ ก็ต้องเป็นกิจกรรมเดี่ยว ท้ายคลิปนี้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณครูมุ่งหวังมุ่งหวังสอนนักเรียนชั้นป หนึ่ง ของโรงเรียนคุณครู ก็ฝากผู้ปกครองนิดนึงว่า เอ่อ บอกบุตรหลานของท่านด้วยว่า เอ่อ การมาเรียนในสถานการณ์โควิดเนี่ย แมสเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การรักษาระยะห่างก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ฝากเตือนบุตรหลานของท่านว่าใส่แมสตลอดเวลา แล้วก็แมสก็ซักเปลี่ยนทุกวัน และที่สำคัญคือรักษาระยะห่าง การรักษาระยะห่างเนี่ยต้องเตือนเขามานะคะ ส่วนคุณครูอยู่ใกล้ชิดก็จะเตือนแล้วก็ดูแลให้ต่ออีกต่อหนึ่ง แต่ต้องปลูกฝังมานะคะ อ่า ส่วนเรื่องอื่นคุณครูได้แจ้งทางไลน์เรียบร้อยแล้วก็หวังว่าผู้ปกครองจะเข้าใจชัดเจนนะคะ ชี้แจงอย่างละเอียดเลยนะคะ ประมาณ สิบ ข้อ อ่า ใครไม่เข้าใจก็อ่านซ้ำทวน เชื่อว่าท่านคงเข้าใจและปฏิบัติตามได้ เพื่อผลประโยชน์ของบุตรหลานของท่านนะคะ และเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน และก็ความปลอดภัยของเพื่อนๆรอบข้างชั้นอื่นด้วย แต่โดยส่วนใหญ่ป หนึ่ง ครูจะให้อยู่เฉพาะป หนึ่ง นะคะ แล้วก็จะไม่ให้น้องไปห้องอื่น ก็จะห้ามห้องอื่นมาหาน้องด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นมาตรการภายในห้องเรียนและยังไงจะแจ้งให้ผู้ปกครองทราบหากมีการเปลี่ยนแปลงอะไร สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิป สุดท้าย ของเดือนนี้นะคะ หวังว่าคงไม่เจอกันในคลิปอีก ขอให้สถานการณ์ที่โรงเรียนเราเรียบร้อย แล้วก็เรียนกันได้ยาวๆ ยันสิ้นเทอมภาคเรียนที่สองนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ